ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพบกับน้าชัยคนน่ารักเหมือนเดิมนะฮะกับพี่สาวพี่ฝนนะฮะอ่าประธานสากลนะฮะแล้วก็พี่วิสิตนะฮะ
เกม
แล้วก็เจ้าของสวนนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 15 น้องทีมงานของ
สกรครับ
สากลป่าแดดนะฮะตอนนี้กำลังมาดูงานเพื่อนำสิ่งดีไปให้กับเกษตรกรนะฮะได้มีรายได้ต่อไปยามหลังนาเขาเรียกพืชหลังนานะพี่ฝน
พืชหลังนา
วันนี้เรามาดูกันครับว่าการเก็บฟักทองหลังจากอ่าปลูกไปนะฮะเรามาได้ยินจากปากผู้ปลูกเลยนะฮะแล้วเราก็จะได้จำไว้
สองเดือน
ว่าทำไมประสบความสำเร็จได้อย่างไร
สอง
เราก็มีหูสองหูเหมือนกันนะฮะต้องทำได้
สองเดือนกว่า
เอาเม็ดมาแล้วปลูกเพาะเป็นต้นกล้าเท่าไหร่ครับ
ก็
สองใบ
มันแปดวันครับ
แปดวันปลูก
แปดวัน
แปดวันปลูกเลย
เลย
แปดวันมันออกสองใบ
หลุม
ครับ
สองใบ แล้วห่างกันประมาณหลุม
สองใบ ประมาณ
เม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
แถวร่องยกเอา นี่นี่คือนางนา
แถวร่อง ประมาณสี่เมตรสี่เมตรเนี่ยครับสามเมตร
สี่เมตรเลยสามเมตรต่อแถว ต่อแถวเนาะ
ครับ
โอ้แล้วใส่ปุ๋ยอะไรฮะ
เนี่ยครับ
พอลงต้นกล้าแล้ว
สิบห้าสิบห้า
สิบห้า
ครับ
อ๋อ
เป็นปุ๋ยน้ำเอาหยดหยดน้ำเอา
อ๋อฉีดทางใบด้วย
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของไอ้ฝาเหลืองฝาเขียวป่ะ
ครับ
อ๋อแล้วผสมเกสรไหม
ผสมอยู่ครับ
ข้อนี้มีคนอยากถามมากเลย
ผสมผสมอยู่ครับ
ผสมคือ
เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีผึ้ง
การผสมหมายถึงว่าเอาตัวผู้กับตัวเมียมาจิ้มเหรอหรือว่าใช้ยาช่วย
ครับ ยาช่วยด้วย
โอ้ยาฝาน้ำเงินช่วย
ครับ
นะฮะก่อนที่จะดูแลรักษามาจนถึงวันนี้เนี่ยกี่วันฮะ ได้เก็บผลผลิต
หกสิบห้าวัน
หกสิบห้าวันเอง
ครับ
นี่ไงฮะเก็บฟักทองหกสิบห้าวัน
หกสิบห้าวัน
วันนี้เราได้เห็นผลงานของที่นี่ของกลุ่มของพี่วิจิตรเนาะ
ครับผมครับผมครับ
จังหวัดเชียงรายนะฮะก็ได้เก็บผลผลิตในช่วงประมาณหกสิบห้าวัน
หกสิบห้าวัน
ห้าวันเก็บ
นะฮะ วิธีการพี่วิจิตร
ครับผม
เก็บฟักทองจะต้องมีลักษณะอย่างไง
ครับ
ที่แม่ค้าต้องการ
นวลครับนวล
อ่านวล
ข้างข้างค้อนค้อน
ล่างนวล
ข้างล่างครับ จะเห็นขาวๆเป็นแฉกๆนวลอย่างนี้สมบูรณ์แบบ
อ่า ขาวขาวๆสมบูรณ์แบบ
ครับ อันนี้จะลูกเล็กไปหน่อย
อ่า
อืม
อ่าเพราะว่าอันนี้เขาเจอภัยธรรมชาติน้ำ
วิ อ๋อ
น้ำลง
น้ำลง
ครับ
นะฮะ
น้ำขังน้ำขัง
อ่า แล้วก็อ่าวิธีการเก็บเนี่ยต้องมีหัวคั่วใช่ไหมฮะ
ครับครับมี
เด็ด
แบบ
ขั้ว
แค่นี้ได้ไหมฮะ
นี้เหรอครับ
เอ่ออัตราการเสียเยอะกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาให้มีขั้ว
ครับครับครับป้องกันแมลง
นั่นคือการเก็บฟักทองแบบถูกต้องเนาะ
ครับ
อ่า คือต้องให้มีขั้วประมาณหนึ่งคืบ
ครับครับครับ
มันหนักขั้วด้วยเนาะ
ครับใช่ใช่ครับ
โอ้
ช่างทั้งขั้ว
จุดประสบความสำเร็จใน 65 วันได้เก็บผลผลิตของฟักทองของโครงการเกษตรลอยฟ้านะชัย
ครับนี่ชุดแรก
แต่อยากให้ทุกคนทราบจากผู้ปลูก ปัญหาแปลงนี้คืออะไร
มัน มันโดนฝนที่ว่าโดนฝน
พายุพายุ
พายุ
พายุ
พายุน้ำเข้า
อ๋อน้ำเข้า
ครับ
ต้นชะงัก
ครับ
ยอดไม่เดินนะฮะเขาเรียกว่ายอดไม่เดิน ต้นชะงัก เหลืองแก้แกนนะฮะแล้วก็ลุยยา
ครับ
โอ้แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเห็นไหมฮะ
ฟื้นฟู
มันมันจะไปนอกไปแต่ว่าอย่าให้ถึงขนาด
โอ้
จะ
นี้ไง
วันนี้คิดว่าจะขายกับสมาชิกลูกละเท่าไหร่ห้าสิบบาทได้ไหมฮะ
อย่างแค่เนี้ย
ครับ
ยี่สิบบาทได้ไหมต่อ
ครับ
ได้ครับ
ได้
ครับ
ครับ
เอาไหมฮะ ลูกยี่สิบบาท
เก็บเลย เก็บเองเลย
เก็บเองเลย ให้เขาห้าสิบหรือยี่สิบก็ได้
เอากี่ลูก
เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ต์การเกษตร
ครับ
แต่ทุกคนต้องจ่ายตังค์นะฮะ
อืม
ครับ
ลูกละยี่สิบหรือห้าสิบแล้วแต่เขาจะจ่ายให้กับ อ่าเจ้าของสวนเนาะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นเลิกชายยามดีวันนี้
เอากอง กองไว้เลย
อ่า โอเคพี่ฝนเอากี่ลูก เอาลูกเดียว โอเคครับ สวัสดีครับ ปิดตัวกลางนี่แหละ
เอาใครอยากได้ลูกไหนเก็บเอาเลย
ปิดตัวกลาง